ท่านประธานแล้วก็ผู้นำทุกท่านนะคะ ดิฉันชื่อวรรณพรโคตโนนะคะ ก็คือจริงๆแล้วธุรกิจเนี้ยดิฉันทำควบคู่กับรับราชการมา อดีตเป็นข้าราชการนะคะ เป็นเด็กแปดริ้วนะคะ ขอบอกนะคะ ลูกหลวงพ่อโสธรนะคะ อดีตจบที่ฉะเชิงเทราแล้วก็มาเรียนต่อที่กรุงเทพที่มหาลัยมหิดล จบพยาบาลศาสตร์บัณฑิตที่มหาลัยมหิดล ชาวนาค่ะ คุณพ่อคุณแม่เป็นชาวนา แต่ตัวเองเนี่ย เป็นคนใฝ่สูง นะคะ ใฝ่สูงไม่ยอมทำนา บอกคุณพ่อคุณแม่ว่า ต่อยไม่ทำ พ่อบอกถ้าไม่ทำต้องเรียนบังคับ ก็เลยต้องเรียนก็เลยต้องขยันจากที่จริงแล้วก็ไม่ขยันหรอกค่ะ ก็เลยกลายเป็นคนขยันเรียน ก็ได้เรียนทุนเรียนดียากจนมา เพราะบ้านเรามีแต่นาไม่มีเงิน บ้านเราบ้านก็จะเลยไปทางแถววัดสมาน ตรงข้ามกับทางเข้าวัดสมานหน่อยนึง ก็จะอยู่หลังโรงไข่ผงของท่านอาทิตย์อุไรรัตน์นะคะ ทีนี้ตรงนั้นเนี่ย เป็นคนที่มุ่งมั่นทำอะไรแล้วเนี่ยจะต้องกัดไม่ปล่อย เคยเห็นนักศึกษามหาลัยมหิดล เขาเดินถ่ายรูปในทีวี ตอนนั้นเราเป็นเด็ก มัธยมค่ะ ดูทีวีเนี่ย บ้านก็ไม่มีทีวีนะยากจน จะดูทีวีทีต้องพายเรือไปดูอีก ประมาณสอง สองคูน้ำนะคะ พ่อกับแม่ก็ไม่มีตังค์ซื้อ เราก็ลำบากยากจนลูกเก้าคนน่ะนะคะ คนที่ คนที่แปดมีน้องคนเดียว ทีนี้ทุกคนน่ะ พี่ๆน่ะเขาก็ผู้ชายน่ะเรียนหมดเลย แต่ผู้หญิงเขาไม่ให้เรียน เขาบอกว่าเรียนไปทำไมเดี๋ยวมีผัวก็ให้ผัวเลี้ยง เขาพูดอย่างนี้ ก็ไม่ได้เรียนแต่ตัวเองเนี่ยเป็นเด็กรุ่นน้องแล้ว เป็นลูกเล็กๆแล้ว ก็พี่ๆส่ง พี่ๆส่งให้เรียนจน ถ้าเรียนได้ทุนถึงจะได้เรียนต่อนะ ถ้าไม่ได้ทุนไม่ได้เรียนต่อนะ ก็เรียนทุนเรียนดียากจนมาตลอดจบมัธยมสามมามัธยมสี่ มัธยมสี่แล้วจะมาเรียนที่มหาลัยมหิดลนี่ก็เรียนทุนน่ะ ก็กัดฟันจะเป็นนักกีฬาโรงเรียนไง ก็กัดฟันแล้วก็เป็นมาอยู่มหิดลก็ ทำชื่อเสียงให้มหาลัยเยอะ ก็จบมาก็มาทำงานด้านการพยาบาลเป็นพยาบาลประจำอยู่ที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สองจังหวัดสระบุรีรับงานผิดรับผิดชอบงานเรื่องโรคเอดส์ระดับชาติอยู่แล้วก็โรคเรื้อนเนี่ยนะคะ ทีนี้ถามว่าเราเข้าไปทำงานเนี่ยเช้าขับรถไปทำงานเย็นกลับ เช้าขับรถไปทำงานเย็นกลับ วันหนึ่งเนี่ยขับรถอยู่หกสิบโล มีอยู่วันหนึ่งนะคะดิฉันเนี่ยขับรถไปเบรกที่เสาไฟฟ้า ดิฉันไม่ตาย แต่เขาบอกว่าน่าจะตาย แต่ดิฉันไม่ตาย คอหักก็คือตายถูกไหมคะ แต่ดิฉันไม่ตาย ดิฉันก็มานั่งคิดทบทวนอยู่ว่าชีวิตเนี่ย เอ่อ มันจะอะไรแน่นอน ระหว่างนั้นก็เราก็เราก็ทำธุรกิจไปด้วยนะ ก็คือเราเนี่ยเห็นคนเขา คือเราเราลำบากไง เราคิดว่าถ้าถ้าฉันลำบากแล้วที่ฉันมุ่งมั่นถ้าฉันอยากได้เนี่ยฉันต้องได้ เคยคิดว่าเออถ้าเราเป็นนักศึกษามหาลัยมหิดลมหิดลคงเท่มากเลยนะสมัยนั้นมัธยมหนึ่งสองไงก็โอ้โหได้แต่มองดูทีวีก็ออกรับพระราชทานปริญญาบัตรจากในหลวงอะไร โอ้แต่อยากได้มากแต่เราจะไปถึงขนาดนั้นเหรอแต่เฝ้าค่ะเฝ้าฝันแล้วก็ทำฝันนั้นมาตลอดขยันเรียนขยันอะไรมาตลอดจนวันหนึ่งดิฉันประสบความสำเร็จรับพระราชทานปริญญาบัตรจากท่านในหลวงนะคะขอปรบมือให้กับดิฉันนิดนึงว่าดิฉันจบจากรับพระราชทานปริญญาบัตรจากท่านในหลวงมันเป็นความฝันที่ดิฉันฝันใฝ่ฝันสูงสุดในครอบครัวเก้าคนดิฉันเป็นคนที่ทำชื่อเสียงให้กับตระกูลแล้วก็ สรุปแล้วพอมาทำขายตรงก็ลาออก รถชนรถชนเสาไฟฟ้าไม่ตายรถพังหมดเลยแอคคอร์ดประกอบนอกปีแปดเก้ารถแข็งมาก แต่ดิฉันไม่ตาย ลุกขึ้นเดินมาดูวนรอบสามรถเฮ้ยรถไม่เป็นไรแต่รถเนี่ยขายซากแล้วหกหมื่นเองอะ แต่ควรจะตายไม่ตายไงก็เลยคิดลาออกเลยค่ะ ลาออกมาทำธุรกิจขายตรงลาออกอยู่บ้านไม่ได้ถามว่าอยู่บ้านอยู่อยู่เฉยได้ไหมก็ได้ ก็มีมีทานมีกินมีใช้อยู่แต่ถามว่าไม่มีเพื่อนไง ดิฉันก็มีความรู้สึกว่าเออถ้าเรามีความรู้เราออกไปหาเพื่อนเราแล้วเราไปบอกเพื่อนเราว่าเออคุณเป็นในตรงนี้นะแล้วคุณทานตรงนี้คุณดีขึ้นถ้าเขาดีขึ้นเขาก็เขาก็ขอบคุณเราถูกไหมคะ ถ้าเขาไม่มีตังค์เราไปชวนเขามาทำได้เดือนหนึ่งพันสองพันเขาได้ตังค์เขาก็ขอบคุณเราถูกไหมต้องการแค่นี้แหละค่ะต้องการมีเพื่อนก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากก็ย่ำต๊อกอยู่ตรงในเรื่องของธุรกิจขายตรง เอ่อได้มั่งเสียมั่งล้มมั่งลุกมั่งอะไรมาจนประสบการณ์ก็คงเป็นสิบปีแล้วแหละนะคะแล้วก็แต่ ตั้งจิตตั้งใจไว้ว่า จะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วก็ช่วยคนอยู่ดีมีสุขแค่นั้นเองแล้วเราเนี่ยยังอยากได้อยากดีอยากมีอยากรวยอยู่เพราะถ้าเราไม่อยากได้อยากดีอยากมีอยากรวยเราก็อยู่วัดถูกไหมคะทีนี้ดิฉันเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอยากสำเร็จ ทำอะไรแล้วจะต้องพยายามต้องกัดกัดแล้วก็ไม่ปล่อยแล้วก็สำเร็จแล้วก็ผ่านมาเยอะครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้มาเจอท่านประธาน ท่านประธานก็ท่านเป็นคนน่ารักมากเลย เรานั่งอยู่ที่หนึ่งท่านประธานก็เข้ามาใกล้ๆก็เราก็เกรงใจไม่กล้าลุกไปหาท่านไงเกรงใจก็คนเยอะอะไรเงี้ยทั้งภรรยาท่านทั้งท่านน่ารักมากแล้วก็มีทีมงานที่เขาทำไปแล้วเนี่ยอย่างพี่ยุทธอย่างเงี้ยก็ทำกันมาหกเดือนแล้วเนี่ยลงพื้นที่อะไรกันเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขามีความสุขผ่านมาหกเดือนแล้วเขามีความสุขท่านประธานลงไปคุกคีกับชาวบ้านอะไรเงี้ยดิฉันมาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วดิฉันบอกเลยว่าตรงนี้นะคะ พวกเราสำเร็จแน่นอนดิฉันตั้งเป้าเอาไว้ว่าพวกเราเนี่ยจะเดินสำเร็จไปพร้อมๆกันสามสิบคนรุ่นแรกของเราเนี่ยจะได้เที่ยวนะคะล่องเรือไปเที่ยวเกาหลีแล้วก็ไปยุโรปนะคะ จากที่เคยคุยกับท่านประธานแล้วล่องเรือไปเกาหลีไปยุโรปภายในสิ้นปีนี้ค่ะห้าแปดเนี่ยปีหน้าเราได้ไปแน่นอนแล้วก็ขอให้พวกเราเนี่ยที่มารุ่นแรกๆเนี่ยต้นต้นทางเนี่ยอย่าทิ้งกันไปไหนนะคะมีอะไรต้องบอกกันไม่ถูกใจอะไรมีอะไรก็ขอให้คุยกันตรงๆดิฉันจะเป็นคนที่แบบว่าเปิดรับทั้งหมดมีอะไรบอกกันนะคะแล้วก็จะเคียงบ่าเคียงไหล่กันไปเป้าหมายของเราปีห้าแปด สิ้นปีห้าแปดนี้นะคะ ก็คือตั้งเป้าเอาไว้ที่ คุยกับ เอ็ม ดี อาจารย์หันก็คือตั้งเป้าไว้ที่ห้าสิบล้าน แต่ท่านประธานคิดใหญ่กว่าเราอีก ท่านบอกขอร้อยล้านได้ไหม ดิฉันบอกเลยว่าได้ค่ะจะจัดให้ร้อยล้านค่ะ สิ้นปีห้าแปดนี้นะคะ เป้าหมายนะคะ ร้อยล้านค่ะ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องอยู่กับพวกเราทุกท่านนะคะ ว่า ร้อยล้านเนี่ย ส่วนแบ่งเค้กก้อนนั้นน่ะ จะเป็นของพวกเราเท่าไหร่ก็คิดกันเอาเอง
เหมาตะวันแดงเลย
นะคะ ร้อย ร้อยล้านนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับเรา
อืม
วันนี้เราจะจำหน้าไว้เลยว่าเรามีกี่คน แล้วรุ่นแรกของเราเนี้ยเดี๋ยวเราจะขอเรียนท่านประธานว่าทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะบรรจุเอาไว้ในคณะกรรมการบริษัทด้วยนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับคณะกรรมการบริษัททุกท่านด้วยนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ มีอะไรถ้าสมมติมีอะไรดีๆก็คุยกัน และคณะกรรมการบริษัทเดี๋ยวเราจะคุยกันทีว่าเราจะมีการ ประชุมเดือนละสองครั้งหรืออะไรก็คุยง่ายนะคะ ตรงนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ